อรุณสวัสดิ์นะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ เมื่อคืนนะคะ ฝนตกหนักนะคะ เช้าวันนี้นะคะ ก็มีนี่เลยค่ะ ภูเขาหายใจนะคะ ถ้ามองไปข้างหน้าอ้อมจะเห็นนะคะ ตรงภูเขาก็จะมีไอน้ำอยู่นะคะ อากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นเทปบันทึกภาพเมื่อวันที่ 19 เดือนพฤษภาที่ผ่านมานะคะ วันนี้เรามาตกปลากันนะคะ ใช้รำนะคะ เกี่ยวตะกร้อนะคะ แล้วก็เบ็ด3ตัวนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ใช้คันของชิมาโน่นะคะ ปลากำลังตอดเลยนะคะ ลงเหยื่อไปปุ๊บก็ตอดเลยนะคะ ดูที่ทุ่นให้ดีๆนะคะ ช่วยกันจ้องด้วยนะคะ จริงๆนะคะ ตลอดคลิปก็คือลงไปปุ๊บปลาก็ตอดเลยนะคะ ตอดค่อนข้างจะบ่อยเลยค่ะ แต่ว่าเราจะยังวัดไม่ได้นะคะ เราจะวัดเมื่อตอนที่แบบทุ่นเขาจมนะคะ ทุ่นตรงที่เป็นสีส้มๆค่ะ ต้องจมลงไปก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นถึงวัดปลาก็ไม่ติดค่ะ นี่จมแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาติดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าเป็นปลาอะไรนะคะ เป็นปลาอะไรนะ เดี๋ยวมาตามดูนะคะ ดึงกันสักพักเลยนะคะ น่าจะประมาณสัก 30-40 วินาทีนะคะ จะได้ไหมเอ่ยปลาอะไรเอ่ย
แต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
นี่เลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เป็นเจ้าปลาหมอบัตเตอร์นะคะ เอเลี่ยนสปีชีส์ ตัวนี้ที่เราต้องช่วยกันกำจัดเลยนะคะ ถ้าตกได้ไม่ต้องปล่อยลงน้ำกลับไปนะคะ เป็นอันตรายต่อระบบนิเวศนะคะ ตกขึ้นมาก็ห้ามเลี้ยงในกระชังปลานะคะ ตกไปก็เอาไปกินเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe สวัสดีค่ะ